สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกท่านที่นี่คืออุบลราชธานีนะครับทุกท่านที่นี่เรียกว่า ทะเลสาบห้วยวังนองนะทุกท่านเนาะห้วยวังนองก็คือห้วยเล็กๆแต่มาตรงนี้มันกลายเป็นทะเลสาบซะงั้นนะทุกท่าน อ่าจากนี้ก็จะ ไหลลงไปตรงนี้ ถัดไปอีกประมาณ ประมาณสามกิโลเมตรนะครับจะเป็นแม่น้ำมูลเนาะ ตรงนี้จะเป็นที่ออกกำลังกาย ของ ชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่าน แดดร่มลมตกก็ ก็จะมาออกกำลังกายกันที่นี่แล้วก็มีของ ขายเยอะมากของกินเยอะมากนะครับ ที่เห็นไฟอยู่ข้างหน้านะครับตรงนั้นจะเป็นร้านอาหาร มีทุกรูปแบบเลยนะครับปิ้งย่าง ชาบูชูชิ เอาแบบหรูๆก็มีห้องแอร์คาราโอเกะมีนะครับ ที่ที่นี่เรียกว่าทะเลสาบห้วยวังนอง และไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของที่นี่ก็คือ นี่ครับ เห็นไหมพญานาคาพญานาคานะครับพญานาคนะครับ อ่าเรียกว่าวัดมงคลโกวิทารามนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูใกล้ๆนะครับว่า พญานาคจะสง่างามและสวยงามขนาดไหน มีพลังขนาดไหนนะครับทุกท่านเดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกันครับไปด้วยกัน ครับและแล้วก็พามาถึงจุดไฮไลท์ของ ที่ผมจะพาทุกท่านมาวันนี้นะครับมาชมพญานาคสวยมากนะครับ อ่าสวยจริงๆนะครับทุกท่าน มีพลังเยอะมากๆนะทุกท่านเนาะ มาจังหวัดอุบลราชธานีอย่าลืมมาแวะ ทะเลสาบห้วยวังนองอีกที่หนึ่งนะทุกท่านตรงนี้เรียกว่าวัดมงคลโกวิทารามนะทุกท่านเนาะเป็นไงครับทุกท่าน สง่างามยิ่งใหญ่สวยงามจริงๆทุกท่านเนาะ อ่า ดูสิทุกท่าน เดี๋ยวให้ทุกท่านดูเต็มๆเลยนะครับ ดูตรงนี้สักสองนาทีนิ่งๆสักสองนาทีทุกท่าน สวยงามสวยงามสวยงามยิ่งใหญ่ สุดยอดนะครับช่างฝีมือเลยนะท่านเนาะทำออกมาแล้วแบบมีพลังมีพลังจริงๆนะท่านเนาะ สวยงามจริงๆ เป็นไงทุกท่านข้ามมา ถนนแล้วครับใกล้องค์พญานาคแล้ว ห่างจากนี่จากที่ผมยืนนี่ประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงองค์พญานาคแล้วทุกท่าน สุดยอดจริงๆเนาะสวยงามจริงๆทุกท่าน เดี๋ยวมาดูอีกมุม นะครับ มาดูมุมนี้มาดูมุมนี้ครับมาดูมุมนี้ มาดูมุมนี้ โอ้ดูสิทุกท่าน สง่างามจริงๆสุดยอดมากๆเลยทุกท่าน มากๆใช้คำว่าสุดยอดมากๆสง่างามมากๆนะทุกท่านเนาะ โอ้ย สวยงามอย่างยิ่งอย่างยิ่งขอใช้คำว่าสวยงามอย่างยิ่งอย่างยิ่งนะทุกท่านเนาะ นี่ทุกท่านมาดูมุมนี้สิครับ สง่างามยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทุกท่าน มีพลังสุดๆเลยทุกท่าน สุดๆสวยงามยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ พลังมากๆเลยทุกท่าน โอ้ยผมนี่ อืมไม่รู้จะพูดยังไงสวยงามอย่างยิ่งสวยงามอย่างยิ่งเนาะท่านเนาะ ให้ชมนานๆเลยท่าน เดี๋ยวเราจะมา อยู่ ให้องค์พระอยู่ตรงกลางพญานาคด้วยเนาะว่าจะ อลังการจะตื่นตาตื่นใจจะมีพลังขนาดไหนทุกท่านขอพรนะครับทุกท่านเนาะ อยากได้อะไรก็อธิษฐานเอานะทุกท่านเนาะ โอ้โหทุกท่านดูสิ เป็นยังไงครับทุกท่าน สวยงามยิ่งใหญ่อลังการนะครับทุกทุกท่านขอพรหรือยังครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆอีกนะครับ เป็นยังไงทุกท่าน ทุกท่านครับ เป็นยังไงครับ สวยมากๆเลยทุกท่านเนาะ วัดนี้เรียกว่าวัดมงคลโกวิทารามนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของ อ่าเขาเรียกอะไรนะ บึงนะครับ บึงห้วยวังนอง ทะเลสาบห้วยวังนองนะท่านเนาะ อ่า อันนี้ท่านก็ทำเสมือนว่าพญานาคสองตนนี้ท่านขึ้นมาจากทะเลสาบนะครับ ขึ้นมาปกป้องพระพุทธรูป หรือพุทธศาสนาที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งเหมือนจะท่านจะตั้งชื่อไว้ว่าพระเจ้าใหญ่สามภพนะทุกท่านเนาะ ทุกท่านขอพรนะครับ ทุกท่านขอพรนะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านสามารถมาที่นี่แล้วก็มาขอพรนะครับ จากองค์พญานาคนะครับ ขอพรจากพระเจ้าใหญ่สามภพนะทุกท่าน วัดมงคลโกวิทารามนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับ คลิปนั้นก่อนที่ท่านจะสร้างองค์พญานาคของท่านเนาะ อ่ากลับไปดูคลิปนั้นนะ ว่าภายใต้ฐานพระใหญ่นี้ท่านบรรจุอะไรข้างในนะ ภายในข้างในเป็นแบบไหนให้ท่านกลับไปดูคลิปนั้นเนาะ คลิปนี้เราให้ทุกท่านดูด้านนอกนะทุกท่านเนาะ เป็นไงทุกท่าน สง่างามสวยงาม สวยงามสง่างามจริงๆทุกท่านครับ ครับทุกท่านครับขอพรนะครับทุกท่านขอพรจาก พระเจ้าใหญ่นะครับทุกท่าน เป็นพระพุทธรูปปางนาคปก คนเกิดวันเสาร์ทุกท่านแล้วก็ทุกวันเกิดครับขอพรได้หมดนะครับท่านเป็น ตัวแทนพระพุทธองค์นะครับเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของพระพุทธองค์นะครับพระพุทธเจ้าของพวกเราชาวพุทธเพราะฉะนั้นทุกท่านก็ขอพรได้นะครับ พระปางนาคปกเป็นพระประจำวันเสาร์แต่ทุกวันก็ขอพรจากพระองค์ท่านได้เช่นกันทุกท่าน ครับทุกท่านครับอันนี้เป็น มุมที่มองจากวัดลงไปทะเลสาบห้วยวังนองทุกท่านดูสิ สวยงามนะครับสวยงามมากๆเลย นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าด้วยนะครับ เป็นมุมที่มองลงไปจากวัดนะครับมองลงไปที่ทะเลสาบห้วยวังนองเนาะ ทุกท่านครับ คลิปนี้ ก็ขอแนะนำสถานที่อีกที่หนึ่ง ถ้าท่านมาจังหวัดอุบลราชธานีแล้วไม่ควรจะพลาดนะครับ วัดมงคลโกวิทารามทุกท่าน ตั้งอยู่ ด้านหน้าทะเลสาบห้วยวังนองนะครับ ทางทิศตะวันออกทุกท่าน สัพพสิทธิภวันตุเม ขอความสำเร็จทั้งหลายเหล่านี้ จงมีแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญสาธุสาธุ สาธุสาธุขอให้มีโชคลาภมีวาสนา สาธุสาธุ สิทธิกัมมังขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิกัมมังขอให้การกระทำทุกอย่าง จงสำเร็จสำเร็จ สาธุ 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 ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จจงสำเร็จ สาธุ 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 สาธุ